สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับกุ้งนะคะ วันนี้กุ้งมีรถเข้าใหม่มานำเสนอคือตัวนี้เลยนะคะ Toyota Hilux Revo สองจุด สี่ เจ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นที่เราแต่งครบให้เรียบร้อยนะคะ เป็นกระจกไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะ ด้านหน้าของเราก็จะแปลงหน้ามาให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมใช้งานสวยงามมากนะคะ ก็จะเป็นหน้าหมูป่านะคะ มาในส่วนของไฟนะคะ ไฟด้านหน้าจะเป็นไฟหน้าฮาโลเจนนะคะ แล้วก็ ดูไฟนะคะยังสวยงามกริบนะคะ ใสปิ้งเลย แล้วก็มาในส่วนของตัวไฟตัดหมอกนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเป็น แม็กเวลหรือว่า จี อี หรือว่าจะเป็นล้อหลังกระทะผ่านะคะ สามารถเลือกได้เลย โอเค มาดูในส่วนของเบาะนะคะ เบาะจะเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำให้อารมณ์สปอร์ตนะคะ มาในส่วนของระบบความปลอดภัยนะคะ ระบบความปลอดภัยจะมีแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ เกียร์จะเป็นระบบ ห้า เกียร์นะคะ แล้วก็ในส่วนของวิทยุจะเป็นวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ มี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ หลังจากที่เราดูภายในกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาต่อกันที่ตู้นะคะ ตู้ตัวนี้จะสูง สองเมตรสิบ นะคะ ลูกค้าสามารถเลือก ขนาดของตู้ได้นะคะ แต่ตัวนี้เราแต่งมาให้ที่ สองเมตรสิบ นะคะ มาดูในส่วนของล้อนะคะ ล้อก็จะเป็นล้อหลังกระทะผ่านะคะ โอเค ตู้อันนี้แกะกล่องเลยนะคะ ลูกค้า ใหม่เลย ใหม่กริปออกจากป้ายแดงเลยค่ะ เดี๋ยวไปชมรอบๆคันให้จุใจกันเลยนะคะ เป็นไงกันบ้างคะ หลังจากเราชมรถเสร็จแล้วนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็น Toyota Revo สองจุด สี่ เจ นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ฝากกดติดตามเพจเราด้วยนะคะ เพจพอเพียง วายพีพี รถมือสองนะคะ และโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด สอง สาม หก สาม หก สาม หก นะคะ ย้ำอีกทีหนึ่งนะคะ เบอร์ ศูนย์ แปด แปด สอง สาม หก สาม หก สาม หก นะคะ สำหรับวันนี้กุ้งขอตัวลาไปก่อนพบกันอีกคลิปหน้าในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ